วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กับเมนูวุ้นบัวลอยโมจิบีทรูทนมสด เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือก ก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะเริ่มกันที่การใส่ไส้กระฉีกใส่น้ำตาลปี๊บลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวจนน้ำตาลงวดลง ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น ตามด้วยเกลือไทย งาดำคั่วและงาขาวคั่ว ผัดจนเหนียว ปิดไฟพักไว้จนเย็น ปั้นเป็นก้อนละ 5 กรัม เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำวุ้นมะตูมกันค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและคนให้เข้ากัน เติมน้ำมะตูม คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนให้เข้ากันพอเดือด เตรียมไว้ค่ะ ใส่ไส้กระฉีกลงในพิมพ์ จากนั้นเทวุ้นใส่จนเต็มพิมพ์ กดให้แน่น รอให้วุ้นเซ็ตตัว เทวุ้นมะตูมในส่วนที่เหลือใส่พิมพ์ รอเซ็ตตัวไว้เป็นท็อปปิ้งตกแต่ง เราจะมาทำแป้งโมจิบีทรูทกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ผงบีทรูทสำเร็จรูป น้ำตาลทราย และน้ำ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ กวนตลอดเวลาจนแป้งสุก นำออกมาโรยกับแป้งนวล แบ่งเป็นชิ้นละ 10 กรัม แผ่ออกเป็นแผ่นบาง ใส่วุ้นไส้กระฉีก จากนั้นห่อปิดให้สนิท จัดใส่จานเสิร์ฟรับประทานคู่กับนมสด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูวุ้นบัวลอยโมจิบีทรูทนมสด เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทย เรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ